สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี ชาว Facebook มื้อนี้ก็ มาพ้ออีกคลิปหนึงครับของช้างน้อยเทอร์โบ มื้อนี้ก็ งานเช็คงานซ่อมครับตอนนี้เช็คโซ่ข้อครับ โซ่ข้อเก่ามันย่านครับเลยเปลี่ยนใหม่ครับ ตะกี้โซ่ข้อมันเป็น2060ครับบ้านผมก็เลยแปลงเป็น2080ครับ จะได้เปลี่ยนยังแน่ครับเดี๋ยวผมจะไล่ละเอียดให้เบิ่งครับ โซ่เส้นหนึ่งครับ โซ่ใหญ่ครับ ครับนี่โซ่เก่ามันครับ โซ่เก่าเขาก็เจียวครับ โซ่มาจากโรงงานครับมันน้อยครับ นะครับ มันน้อย อัตราการยืดครับยืดเร็วกว่าครับ ต้องเปลี่ยนโซ่เส้นหนึ่งครับแต่ว่าถ้าต้องเจียวผมก็ เจียวเอาบันไดเก่าครับมาเชื่อมเอาครับ ประหยัดงบลงครับ นี่ครับ โซ่เก่าครับนี่ อาจจะบ่เห็นครับมันเบลอๆนะ โซ่เก่าเป็น2060ครับ ซูโม่ครับยี่ห้อมัน บานนี้ผมก็เลยแปลงเป็นโซ่ใหญ่ครับ โซ่ใหญ่เป็น2080ครับ เป็นโซ่เจ้าสร้างครับผมว่ามัน บ่น่าจะยืดเร็วกว่ากันครับ เปลี่ยนโซ่ข้อแล้วก็ ที่สำคัญครับเราต้องเปลี่ยน เฟืองข้อนะครับนี่ครับ เฟืองข้อเราก็ใส่2080ครับ จากตัวเดิมมันเป็น11ฟันครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็น9ฟันครับเพื่อ มันรอบมันสิเร็วขึ้นครับ กำลังเสียบบันไดครับตัวนี้ ตอนนี้เขาต้องจับครับจับทีละขั้นก่อนครับ แต้มจับทีละขั้นละขั้นครับ กำลังวัดครับจับทีละขั้นละขั้น เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกเบื้องครับอีกคลิปหนึงครับว่า ต้องถอดข้อละมาใส่เฟียงข้อตัวนี้ครับ นี่ครับ ออกครับ จากตัวเดิมเป็น2060ครับ ก็เลยสีมาเปลี่ยนเป็น2080ครับ นี่ครับเดี๋ยว ผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ ตอนต่อไปตอนรื้อลงจังไดเฮ็ดจังไดครับเดี๋ยวผมสิถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งครับ ครับต่อกันเลยครับมาหันเนี่ยเปลี่ยนโซ่คอครับ ที่ ให้เบิ่งตอน ก่อนนี้ครับว่าบันไดอันนี้ผมก็ทำการประกอบบันไดเข้าโซ่2080ครับพี่น้อง ก็เสียมแล้วครับ จากเก่ามันก็มีอยู่14บันไดครับเดี๋ยวนี้ ผมเสียมมา ได้ประมาณ12แล้วครับแต่ว่าโซ่ขอโซ่มันสิยาวกว่ากันครับ นี่ครับ ผมประกอบ ผมก็เสียมทำการเสียมเรียบร้อยแล้วครับ ขอโซ่ยาวซ้ำกันครับแล้วตรงผมต้องไปเบิ่งตอนใส่ว่า มันสิสั้นหรือมันสิยาวครับ แล้วก็พอดีผม ถอดลงมาแล้วครับ EP นี้ นี่อันนี้ก็ ผมสิมารีวิวสเตอร์ให้เบิ่งครับว่า มันแตกต่างกันยังไงครับ นี่ครับ ตัวเก่า ตัวมาครับติดรถครับติดจากโรงงานมีอยู่11ฟันครับ เนี่ยก็ผมจะเปลี่ยนใหม่ครับเป็นโซ่2080 2080มันนี่ครับเบิ่ง แต่ว่า2080สิใหญ่ขึ้นครับแต่ว่าเฟืองสิน้อยลงครับตัวนี้จะเป็นเฟืองเก่าครับ บ่รู้ว่า มันสิเป็นลักษณะใดครับยังไม่ได้ลองเบิ่งครับ นี่หน้าตามันจะเป็นจังซี่ครับ นี่ครับ ความแตกต่างมันครับแต่ว่าเท่ากับซ้ำกันครับ อันนี้ผมถอดลงมาแล้วครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้เบิ่งครับ ครับถอดลงมาแล้ว ใส่โซ่คอครับ ใส่โซ่คอ นี่ครับตกจุด ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งข้อแตกต่างมันครับความหนาของสเตอร์ครับ นี่ครับความหนา ครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับ อันนี้ตัว2080อันนี้เดิมๆโรงงานครับ นะครับ จะหนากว่ากันครับ ตัวใหม่จะหนากว่ากันครับตัวเดิมๆโรงงานจะ นี่ครับตัว เดิมๆโรงงานนี่ครับมันจะเป็นสีครับมันจะน้อยกว่ากันครับ ครับเอา EP นี้ จบไปซ้ำนี่ครับ ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปครับ EP นี้ สวัสดีครับถ้าติดตาม EP หน้าครับผม